ถึงแล้วนะคะ วัดสังกระต่าย มาโดยไม่ได้นัดหมายอะไรใดๆทั้งสิ้นมาเลยจ้ะ แค่อยากแบบเออมาอ่างทอง ไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียว นะจ๊ะ นี่ค่ะเป็นลานจอดรถจ้ะ ฝนตกตลอดทางแต่พอมาถึงปุ๊บ ฝนหยุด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  ถอดรองเท้าด้วยนะ สวยมากๆ ตรงนี้นะคะก็มีหลวงพ่อสุขนะคะ หลวงพ่อสุข หลวงพ่อวันดี แล้วก็หลวงพ่อศรีนะคะ สามองค์ งามมากๆ หลวงพ่อแก่นนะคะ นั่งอยู่บนพญานาคใช่ไหม อยากรู้เราต้องไปหาอ่านเองเพิ่มเนาะ สวยมากๆ มีทางเข้าอีกที่นะคะ ตรงนี้ สวยขรึมมาก เป็นปู่โสมกับปู่พญานาคนะคะ ฝนตกปรอยๆ อันนี้มาที่วัดที่สองนะคะ วัด ขุนอินทประมูล <coughs> วัดขุนอินทประมูล ก็คือไม่มีการแพลนเหมือนเดิมจ้ะ นึกว่าเป็นวัดเล็กๆนะคะ วัดใหญ่มาก นี้มีคนอยู่พอสมควร มีตลาดวัฒนธรรมข้างนอกด้วย ดีอ่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยไม่ร้อน คุณคนนี้เป็นคนหามานะคะ
เลือก
อ๋อ เลือกเลือก
อันตอนนี้เราอยู่กันที่ อยุธทอง
ผิดนะคะ
ที่ไหน
อ่างทอง
โอเค
ลุงคิดตั้งนานเนี่ย <laughs> ยังหันมาเล่นมุกคิดนานปะเนี่ย
ก็มันเหมือนกันน่ะ
ฮะ พระทุกที่ก็เหมือนกัน
มันเหมือนกันตรงนี้ต้องมีแช่งอย่างนี้
อืม จ้ะ
ตรงนี้เขาไม่มีทางเดินให้เราเดินไป
เออ นั่นดิ เขาไปขึ้นตรงนู้นกัน
อืม นี่ดูสิ
นี้มี ตัวอักษรเนาะ มองไม่ค่อยเห็น สรรเสริญลาภยศ
ลายมือสวยมาก
อืม ไม่ปรากฏแก่คนที่ เกียจคร้าน
เฮ้ยใคร
ทำไมต้องคอยจัดผมตลอดเวลาด้วย
ก็ผมมันมาอย่างนี้
ดูหน้าเดี๋ยวโมโหเว้ย
อืม
<laughs> คือพอจะถ่ายรูปทีไรต้อง ตอนนี้เราอยู่กันที่วัด
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
วัดอะไรนะ วัดขุน วัดขุนอินทประมูลนะคะ จังหวัดอ่างทอง
รวยมาก รองจากกำแพงเพชร
อ๋อ กำแพงเพชรเลยกว่า
ก็กำแพงเพชรมันก็ต้องรวยกว่าทองเขาวะ
อืม คิดได้ก็ดี อย่างนั้นทุกคนก็ไปอยู่นครสวรรค์ไม่ดีเหรอ
ฮะ
ตอนนี้เรามาเจอผลงานประติมากรรมนะคะ ดูดิ
ดูหมาดิ
อืม สีกลืนมาก
กลับบ้านอย่าลืมนะครับแวะมาดูสินค้าในตลาดเกษตรกรนะครับสินค้าเกษตรสินค้าปลอดภัยนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เดินทองอยู่ที่กองอำนวยการท่านที่สนใจนะครับที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างบุญ
อันนี้ทางด้านหลังวัดนะคะ มีโบสถ์หรือวิหารนี่แหละ โบสถ์กับวิหารต่างกันยังไง ใครช่วยแบบบอกทีเถอะ นี่ก็คือเส้นทางที่เรามาตามหาความสุขกันนะคะ ก็คือสุขานี่เองจ้ะ ป้ายบอกว่ามาทางนี้ จริงๆสุขามีสองที่ แต่ว่ามาที่นี่เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าอยากสบายก็ให้มาที่นี่ <laughs> มีคนบอกว่าเป็นคน
เดินประมาณกิโลนึงอะ
เออประมาณกิโลไม่ถึงจ้ะ สองโลจ้ะ ถึงแล้วค่ะห้องน้ำสะอาดมากนะจ๊ะทุกคนมาได้เลย เดินไกลนิดนึง
เห็นว่าเราข้างหลังกับอันนั้นเขาป่าโรงเรียน
ศูนย์ห้าหกหกห้าศูนย์ หกห้าศูนย์ใบ
สาธุ
ทุกคน คือเมื่อกี้เราก็ไปถวายอะไรนะ
เสี่ยงเซียมซี
ไม่จิไม่ใช่ที่ดินก่อนใช่ไหม
อ่า
ไปถวายไปซื้อที่ดิน
ซื้อที่จอดถวายที่จอดรถให้กับวัด
แล้วเลขเลขถวายคือสี่ห้าแปด อืม
อืม
ก็ยังไม่ก็บ้านเลขที่สามห้าแปดไงก็ก็นิดนึง เสร็จแล้วเราก็มาไหว้พระที่นี่ แล้วลองเสี่ยงเซียมซีดู ที่หล่นออกมาเป็นเป็นเลขอะไรคะ
ห้าแปด
ห้าแปดมีบ้านขายบ้าน บอกเลยตรงนี้ <laughs>
ไม่ได้บ้านเพิ่งซื้อ
วัดขุนอินทประมูลค่ะ วันนี้สิบแปดกันยานะจ๊ะ
เอาสิบสองล้านไปเลย
มาสิบสองล้านเลยนะคะ
ได้เลขอะไรมาครับ
ไหนนะห้าแปด
ห้าแปดเหรอ
ไม่มีโต
ไปเลยครับห้าแปด
โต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 ใครเอารางวัลที่
ใครเอารางวัลที่หนึ่งของเราไป
ไม่ใช่ อืม ปลาร้าร้านนี้อร่อยนะคะ
จ้า <laughs> ขอบใจนะลูก
และนี่ก็เป็นวัดที่สามนะคะ วัดท่าอิฐ ก็คือไม่มีคนอีกแล้วนะคะ อืม ให้ดูเลยอะ ไม่มีคนมาเลย อ๋อ แต่เขาอาจจะอยู่กันข้างในก็ได้เนอะ ใช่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 
ปรารถนาให้จะน้อมอุทิศไปถึงแก่บิดามารดาผู้ล่วงลับด้วยกตัญญูกตเวทิตา ที่ท่านได้ชำระหนี้สงฆ์และค่าน้ำค่าไฟในครั้งนี้ ด้วยบารมีกำลังฤทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้ท่านและครอบครัวแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวงจงนำพรให้มั่งมีสีสุขหมดสิ้นทุกภัยมั่งคั่งร่ำรวยตลอดกาลเทอญ
สาธุ เปิดอยู่ ชั้นหก เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะ อัญเชิญมาบรรจุในพระธาตุเจดีย์ศรีโพธิ์ทอง ข้างบนจะมีนกพิราบนะคะ เก้าก็ถูกแล้ว เก้าเกิน เพราะเรานับแล้วเก้าสิบหรือสิบเอ็ดสิบสองเลย จบแล้วนะคะสำหรับวัด ที่อ่างทองวันนี้นะคะ คิดว่าจบแล้วไหม เมื่อกี้เราเดินขึ้นไปข้างบนมานะคะ มีคนเกือบเดินไม่ถึงจ้า อีกนิดเดียวก็เกือบเดินไม่ถึงจ้า และจริงๆคือไม่มีใครในวัดเลยนอกจากพระและพวกเราเท่านั้นนะคะ พระก็ถามว่ามาจากไหนหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยแบบ เดินขึ้นไปถึงไหมถึงสิจ้าข้างบนมีพระสารีริกธาตุอยู่นะคะ สวยค่ะ แต่ว่าอาจจะแบบสกปรกไปนิดนึง เพราะว่ามีพวกนกพิราบอะไรเข้ามาอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้ขายังสั่นอยู่
ดูสภาพคงคงขายังสั่นอยู่นะคะ
คือแบบ จริง
ดูสภาพคงรู้ว่าไม่ค่อยเหนื่อยการเดินขึ้นไปข้างบนนั้นคือแบบธรรมดามาก <laughs> เดินอีกสามรอบก็ได้ อืม ตอนนี้เราก็ มานั่งกินกันที่ร้านปิ่นโต เรากำลังดูว่าถ้าเกิด ใบไม้มันหล่นลงมาใครหยิบได้ก่อนคนนั้นเฮ้ย
ๆเนี่ยแต่ได้เป็นอันนี้ว่ะ
ไม่ใช่สิใครใครหยิบได้ก่อนคนนั้นชนะ เราหยิบได้ไปแล้วจ้า อันนี้ก็เลยนั่งรอใบไม้หล่น ดูหน้าดิ เอาเร็วลมจะพัดละ ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันห่างว่ะ